เล่นกับคนสูงต้องป้องสูง อ่าถ้ารับแรงไม่ไหวถอย ถอยแล้วรับไปด้วยแล้วพร้อมจู่โจมรอจังหวะ อ่า อ่าตั้งระยะ ถอยรับจู่โจมแรงรับถอยถอยปั๊บเข้าจู่โจม อย่าหันข้างมากเกินไปลูกเบี่ยงให้มันได้ โอเคพอ thank you ขอบคุณ